เจอคนไข้ผู้หญิงนะคะ หลายคนเลยแล้วก็หลายช่วงอายุด้วยนะคะ แล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งนะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยอายุค่อนข้างมากเลยนะคะ คือเรียกว่าเป็นคุณยายเลยล่ะค่ะ มาหาคุณหมอด้วยอาการมีตกขาวผิดปกติ มีอาการคันช่องคลอดนะคะ คุณยายเนี่ยบอกว่าเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้รักษาอะไรนะคะ แล้วก็มาหาคุณหมอ คุณหมอตรวจภายในนะคะ แล้วก็ตกใจมากๆเลย เจอ ยางรัดช่วยให้หลั่งช้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ เข้าไปอ่านข้อความในโซเชียลมานะคะ ข่าวนี้ก็ไม่ได้ใหม่นะคะ แต่ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ค่ะ เขาแชร์กันมากเลยนะคะ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือการเอายางนะคะ รัดที่น้องชายเพื่อช่วยให้หลั่งช้าขึ้น แชร์กันว่อนเลยนะคะ ทางแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ เขาแชร์กันนะคะว่า วัยรุ่นเนี่ยเขาเอาหนังยางรัดแกงนะคะ ที่เอาไว้ผูกถุงแกงเนี่ยแหละค่ะ มาผูกนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ มาตัดนะคะ แล้วก็มาผูกกันเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็เอาไปรัดบริเวณโคนของน้องชาย แล้วเขาแชร์กันนะคะ เชื่อกันว่าการรัดยางแบบนี้มันจะช่วยให้คุณผู้ชายเนี่ยหลั่งช้าลงค่ะ ทีนี้เขาก็แชร์กันว่อนต๊อกต๊อกเลยนะคะ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วค่ะ แต่ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ มันเคยมีการทำกันแบบนี้มานานแล้วค่ะ ในผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่ในวัยรุ่นด้วยนะคะ ก็เคยมีคุณหมอนะคะ ออกมาพูดด้วยนะคะ เรื่องการใช้หนังยางเนี่ยรัดที่องคชาตหรือว่าที่น้องชายนะคะ เพื่อช่วยให้อึดทนมากขึ้นหลั่งช้าลงค่ะ คุณหมอสูตินรีแพทย์ท่านหนึ่งนะคะ ก็ออกมาแชร์เรื่องนี้ไว้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ออกมาเตือนด้วยนะคะ คุณหมอเล่านะคะว่าคุณหมอเนี่ยเจอคนไข้ผู้หญิงนะคะ หลายคนเลย แล้วก็หลายช่วงอายุด้วยนะคะ แล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งนะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยอายุค่อนข้างมากเลยนะคะ คือเรียกว่าเป็นคุณยายเลยล่ะค่ะ มาหาคุณหมอด้วยอาการมีตกขาวผิดปกติ มีอาการคันช่องคลอดนะคะ คุณยายเนี่ยบอกว่าเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้รักษาอะไรนะคะ แล้วก็มาหาคุณหมอ คุณหมอตรวจภายในนะคะ แล้วก็ตกใจมากๆเลย เจอยางรัดถุงแกงนะคะ อยู่ในช่องคลอดของคุณยายเนี่ย เป็นก้อนเลยค่ะ รวมตัวกันเป็นก้อนเลยนะคะ ดึงออกมาเป็นก้อนเลย แล้วก็ยังมีเคสอื่นอีกนะคะ ที่ยังไม่แก่ก็มีค่ะ คุณผู้หญิงวัยกลางคน ไปหาคุณหมอด้วยอาการตกขาวผิดปกติ ตกขาวมีกลิ่น มีอาการคันช่องคลอดนะคะ คุณหมอก็ตรวจภายในดู แล้วก็เจอว่ามียางรัดถุงแกงอยู่ในช่องคลอดเนี่ยจำนวนมากเลยค่ะ คุณหมอคีบออกมานะคะ นับเป็นเส้นเนี่ยได้ประมาณสิบกว่าเส้นเกือบยี่สิบเส้นเลยนะคะ ซึ่งทั้งสองกรณีนะคะ ทั้งเคสคุณยายนะคะ แล้วก็เคสของคุณผู้หญิงเนี่ย นะคะ ประเด็นก็คือ ตัวคุณผู้หญิงเองเนี่ยไม่ทราบนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ากลับมาถามคุณสามีเนี่ยแหละค่ะ ถึงได้รู้นะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณสามีเนี่ยเอาหนังยางรัดถุงแกงเนี่ยมารัดที่น้องชาย เพื่อช่วยให้อึดให้ทนให้หลั่งช้าขึ้นค่ะ การรัดด้วยหนังยางแบบนี้มันช่วยให้อึดให้ทนให้หลั่งช้าลงจริงหรือเปล่า คุณหมอนะคะก็บอกนะคะว่าถ้ามันทำแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่ามันอึดมันทนขึ้น มันก็ช่วยเรื่องจิตใจค่ะ แต่ถ้าถามเรื่องกายภาพจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะคะ ยางรัดถุงแกงไม่ได้ช่วยให้คุณหลั่งช้าลง หรือว่าช่วยให้อึดมากขึ้นทางกายภาพค่ะ แต่มันอาจจะเพิ่มความมั่นใจให้คุณผู้ชายทำแล้วรู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะอึดเดี๋ยวมันจะช้า ประเด็นปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าใช้ยางรัดบริเวณองคชาตแล้วเนี่ยตอนที่น้องชายยังแข็งตัวอยู่เนี่ยมันก็ยังหนังยางก็ยังติดอยู่ที่น้องชาย การสอดใส่เข้าไปมันก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ มันก็ยังติดอยู่ที่น้องชาย แต่ประเด็นก็คือเมื่อน้องชายเนี่ย หดตัวเมื่อมีการไคลแม็กซ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยไม่ได้รีบเอาอวัยวะเพศออก หรือไม่ได้บอกผู้หญิงนะคะ ไม่ได้บอกฝ่ายหญิงว่ามีการรัดหนังยางไว้นะ ให้คอยสังเกตให้คอยระมัดระวังนะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยพอน้องชายหดตัวหนังยางมันก็เลยหลุดเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิง ตัวผู้หญิงเองก็ไม่ทราบ ก็เลยไม่ได้สังเกต ก็เลยไม่ได้เอาหนังยางนั้นออกจากช่องคลอด พอหนังยางมันอยู่ในช่องคลอดนี้นานๆนะคะ อาจจะหนึ่งเส้นหรือมากกว่าหนึ่งเส้นก็แล้วแต่ มันก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะคะ ร่างกายมันก็จะสร้างเมือกออกมาเกาะตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งแปลกปลอม จึงทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดตกขาวผิดปกติ มีการติดเชื้อในช่องคลอดได้ มีกลิ่น มีอาการคันได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณใช้ยางเนี่ยรัดน้องชายนะคะ ตอนที่คุณมีการสอดเข้าสอดออกเนี่ย ลองจินตนาการดูนะคะ หนังยางนั้นน่ะมันอาจจะไปพันกับขนหมออ้อยของคุณ หรือว่าขนหมออ้อยของฝ่ายหญิงได้ ซึ่งหนังยางมันเหนียวอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันปิ้นไปปิ้นมา มันก็ไปถูกับขนหมออ้อยได้ มันคงจะเจ็บน่าดูค่ะ แล้วส่วนตัวคุณผู้ชายเองนะคะ ถ้าคุณใช้หนังยางรัดเนี่ย มันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเจ็บ จนทำให้น้องชายหดเหรอคะ แล้วความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่วัยรุ่นเขาเชื่อกันก็คือ การใช้หนังยางนี้รัด จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึกมากยิ่งขึ้น เพราะยางมันอาจจะไปกระตุ้นเสียดสีภายในช่องคลอด จนทำให้ไปกระตุ้นความรู้สึกของฝ่ายหญิง รู้สึกถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้น ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจุดประสงค์นี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ไม่ต้องใช้หนังยางรัดถุงแกงนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีถุงยางอนามัยหลายแบบเลยค่ะ แบบที่ทั้งมีกลิ่นแบบเรียบแบบขรุขระนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต้องการเพิ่มรสชาตินะคะ ในการมีกิจกรรม ก็ให้เลือกใช้ถุงยางอนามัยที่มีปุ่มขรุขระก็ได้ค่ะ ปลอดภัยแล้วก็สะอาดกว่าการใช้ยางรัดถุงแกงมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครนะคะ ยังใช้วิธีนี้กันอยู่ ใช้ยางรัดถุงแกงมารัดที่น้องชาย เพื่อหวังผลให้น้องชายนั้นอึดทนหลั่งช้าลงนะคะ ให้เปลี่ยนความคิดนะคะ เพราะทางหลักทางการแพทย์เราเนี่ย การใช้ยางรัดไม่ได้ช่วยให้น้องชายอึดหรือทนหรือมีการหลั่งช้าแต่อย่างใดค่ะ แต่อาจจะยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อของคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าหากว่ายางนี้หลุดเข้าไปอยู่ในช่องคลอดนะคะทำให้เกิดตกขาวมีกลิ่นที่ผิดปกติค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ